กระท่อมปลายนายังคอยใครสักคนว่าซั่นว่าคอยไผน้อครับ บ่คอยไผดิ บ่คอยไผ <laughs> บ่คอยใครสักคนดอกครับ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่นะครับผม ชีวิตนี้ก็คือสิฝากไว้กับแฟนๆนี่แหละเด้อ <laughs> บ่คอยใครบ่คอยใครครับ สวัสดีครับคนรอสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คันแม่นบวชช่วงไอ้ เฮาออกวงก็หมอลำเสียงวิหคก็สิได้มารวมสมโภชล่ะครับพี่น้อง ถ้าบินไปไหนก็บินตามเด้อพี่หนูแอนครับ นี่ก็ที่เป็นฉาก ปลงผมนาคนะครับ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไทยอันนั้นคืออยู่แล้วครับเพิ่นอยู่หันอยู่แล้วเนาะครับ <laughs> ไปรอในกลุ่มแล้วครับผมรอเก่งขอบคุณครับมืออื่นพอกันนะมือนี้พอกันนะฮะระเบียบครับทีมหน้าจอ เจอกันนะครับ งานละเอียดได้พี่น้องงานละเอียดนะครับงานสวยละเอียดปานีต เนาะนะครับพี่น้อง แม่ตามลูกชายไปแล้วนะคะขอบคุณครับ ทีมน้องแม็กพี่น้อง นี่ทีมน้องแม็กกำลังกางเต็นท์ ขอน้ำเย็นๆแน่ว่าสัน เอาเร็วๆพระเอกเร็วๆ แม่เขาเข้าไปรอลูกแล้วนะครับน้องแม็ก น้องชายน้องน่ารักช่วยเหลือกันแมนแมนแมนครับขึ้นประมาณกี่โมง กะบ่รู้คิวคือกันครับว่าพ่อเสียขึ้นช่วงใดนะครับ ก็คงเรื่อยๆนะครับผม เปิดวงกันที่3 ทุ่มเนาะนะครับ อีแม่ถามอะไรอยู่หน้าจอขอบคุณครับ เจอกันนะครับวันนี้โอ้ยสิได้ร้องเพลงใหม่บ่เนาะสิหัดเป็นน้ำทางเอาบ่คือจังได ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตะวันได้มาพบ คืนนั้นสุขสันรานพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแลบ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากน้องกับไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายหนีจากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจตีว่าอ้ายยากจนคนบ่ มี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่ง หาเงินทองมาขอแต่ง อิหยังวะจำบ่ได้ เขาตั้งใส่พื้นแหม ไอ้ว่าตั้งใส่พื้นโลด นั่นล่ะแจ๋วจะหาเงินทองมาขอแต่ง ขอน้อง มาขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายนั้น จะไปขอ ขอให้น้องตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ <laughs> พี่นกทำรถแห่เหรอใช่ครับ นกทำรถแห่นะครับรถแห่เสียงวิหกนกพงศกร นั่งส่องเฟซบุ๊ก
ลงมาทางนี้ดำ
อันนี้ไฟสีอะไรอ่ะ
ขาว บ่ครับอัน โอ้มาสลับกันแล้ว
แม่นบอ มันได้อยู่บ่สู่ฟังหนึ่งสี่หนึ่งฟังหนึ่งสี่หนึ่ง
เอา ใส่
<laughs>
ข้างในจังหรอ ใส่ถ่ายรูปเขาก็น้ำเหนียว
เอียงก่อน
เขาจะถ่ายรูป
แมน ของเรามีไฟด้วยไหมครับพี่
มีไฟตรงฉากครับฉากไฟ
แต่ไม่มีไฟรับหน้าคนถ่ายใช่ไหมอ๋อ ก็บ่มีลวดนะลูกพี่
บ่ได้มาดอก
บ่ล้มทับหัวคนแม่นบ่ลูกพี่
มันเป็นงานด่วนเด้
ปากหอมแก้มเต้ายอง หนึ่งฟอร์ดเด้อ น้องยูเรีย FC กลับมานำมาหลายเด้อ <laughs> โอ้ยสาธุครับ ซ้ำไปบ้านเกิดเจ้าของนี่พี่น้องตะกี้ก็อยู่หันที่5 ปี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่ง ค่าดองแพงอ้ายนั้น จะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ สวัสดีพี่ลมครับหยองใหญ่ผมปะทะหยองน้อย หอระฆังงามคักลูกหลาครับอีแม่ครับ แต่นกงงตรงนึงครับว่าบันไดอ่ะ บันไดมันได้ไม่ตรงที่บอก แบบอะนกก็งงๆอยู่เดี๋ยวนกสิขอไปถามข้าวแล้วอยู่ มื้ออื่นสิมางานบวชน้องตั้มโอเคครับแม่พรเจอกันนะครับ มาแห่นาคม้วนๆนำกันเด้อครับ โอ้คือใส่บ่ได้หลายตัวเถอะลูกพี่ แม็กตัวสีขาวสองอันนะแม่ที่เอาไปส่งใส่ โอ้ยจะสั่นน่ะไปตาเอามา เดี๋ยวบอกรีโอไปเอาเนี่ยแม็ก บอกโอไปเอาไป บอก ไปตา ไปเมื่อมองติดไฟก่อนสันอาสิบอกไว้อาสิแต่งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ นกสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยมาแต่ถึง
แม่มาตั้งแต่เที่ยงบ่แม่นว่า
มาหอดบางใบ
เอาดิยาอันนี้ยาเฒ่า
เอาแกมันจะขาด
บอสตั้มครับอันนี้อยู่ขอนแก่นอันนี้พ่ออันนี้คุณพ่อ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้คุณพ่อบอสตั้มพี่น้องอาจจะว่าให้เคยเห็นนะครับนี่แหละ ตัวจริงเสียงจริงคุณพ่อเลยบอสตั้มรอๆได้พอเล่า <laughs> ครับเอื้อยเด้ซุ่มพี่แน่นเด้
ที่แรกมืออื่น
ดี
วันนี้แม่มา
นอนอยู่ไสนี่อย่ามานอนอยู่วัดนี่เด้อ
ร้านอยู่วัดนี่แหละ
มามื้อใดนี่
มาเมื่อนี้ล่ะ
ดี
ว่าสิไปอันคุณเลยว่าไม่อยากไปกัน
อืม
ยานมันไกลยานมันบ่เป็นตาอยู่
ครับครับ
ก็เลยว่านอนนี่เลยจังสิม่วนว่าซั่นดอกพากัน้โอเคดีกว่าตัวเขาก็
โอ ครับ แม็กเดี๋ยวลงไปเมื่อหมกติดไฟให้หมกสากก่อนครับพี่แม็ก
ไปลูก
พี่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วมาเมื่อไหร่เนี่ย ลงมาเมื่อไหร่
<coughs> เอาโมนี้ก็ได้แล้วก็เอาโมนี้ ไอ้ว่าติดหลอดเดียวก็ได้ได้แม่ติดหลอดเดียวของสิ หมายถึงฉากติดไฟใส่ฉากหมองท้ายรูป
เออแล้วเราเอามาอย่างไฟเครื่องไฟมา
เอามาแล้วแต่ว่าจะมาดูตรงติดก่อนว่าจะใช้ตรงไหนบ้าง
อืม
สวัสดีครับ
เออแม่เขาบอกว่าเขา
แอบฝากเลย
เออชื่นใจไหมแม่อาจารย์ เอ้า
ถ่ายรูปให้ฉันเลย
ฉันถ่ายอยู่ฉันถ่ายอยู่ ลุกมาถ่ายรูปให้แม่หน่อย
ครับ พี่ตั้มไม่ติดตรงไหนบ้างเนี่ย ติดตรงไหนเนี่ย
ให้ติดตรงไหนบ้าง เอาใหม่เอาใหม่ค่ะแม่
ตัวตรงข้างหน้ามันได้แล้วเลย
เอาดีล่ะมุมใดก็ได้เดี๋ยวก็จะไป
อืมชื่นใจแม่แม่ลูกแม่
อันอย่างละลูกสิ
เอออย่างละ
แม่จะเอาไปฝากกันแม่จะเอาไปฝากกัน
พี่ บอก
แม่ป่าผู้เดียว
โอ้ยก็จะเป็นท้ายเอียงตอนนี้ก็ได้
เอา
ไม่ยังล่ะ
เอาพวกพี่แฟนน้องก็มาเหมือนกัน
ครับ
เอามารูปนี้ก่อน
ไหน
อืมพี่
พี่ใจแล้วคือลบหน้าลบตาใช่พี่สวัสดีครับ
พี่ใจเออพี่ทุกคน
พี่ใจสวัสดี
พี่ทุกคน
ถามว่าพี่ซื้อมาจังไหนถามเลย จำพี่ได้อยู่ติ
เจ๊ใจคนเดิม
จำพี่ได้อยู่ติ
เจ๊ใจคนเดิม ครับวันนี้พี่ๆกับพากันเดินทางมานะครับงานบวชบอสตั้มนะครับ อันนั้นป่วยท่านนะพี่น้องเด้อป้าป่วยท่านหลายแห้งพี่น้องหาบเงินหาบทองครับ หาบเงินหาบทองครับผม มาเสียติดใส่เนี่ยนี่
น่าจะตรงนี้แหละ
อันนี้มันเสานะแม็กเสามันสีสะท้อนใช่พุ่น ทำบ่ติดเฉียงเฉียงเอา เฉียงเฉียงสองฟังบ่
มันมีกี่ฉากอะของเราเองหรือว่าของเราจ้างมา
ดีครับ